ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ Honda เอารถไฟฟ้ามาโชว์แล้วครับ กับเจ้าคันนี้เลยฮะ Honda e:N1 ครับ รถยนต์ไฟฟ้า 100%จากทาง Honda ที่ใช้พื้นฐานเดียวกับ Honda HR-V ทุกประการนะครับ นี่ดูดีไซน์ของตัวรถซะก่อน คันนี้คือพื้นฐาน Honda HR-V นะครับ แต่ว่าใช้ขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ เป็นไฟฟ้า 100%และกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเอง ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ประกอบในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นของเจ้า Honda e:N1 คันนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวนะครับ พละกำลังอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะครับสำหรับในส่วนของแรงบิดของเขา ตัวชุดแบตเตอรี่เนี่ยความจุอยู่ที่ 68.8 กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว 1 ชาร์จเขาเคลมว่าขับได้ 500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยเขามาครบเลยนะครับ นั่นคือตัวของระบบ Honda Sensing นั่นเองนะครับ มีตัว Adaptive Cruise Control Lane Keep นะครับ เอาว่ามีตัวของ Pilot Assist มาให้แบบเต็มระบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ ในส่วนของ Honda e:N1 พื้นฐานเนี่ยเขาก็คือตัวของรถยนต์ Honda HR-V ที่เป็นรถไฮบริดที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับ แต่เห็นว่าด้านหน้าตัวรถมีความแตกต่างนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบปิดทึบแบบนี้เลยนะฮะ ตัวชุดไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED แบบนี้นะครับ เป็นไฟหน้า LED เต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก LED อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้รอบคันนะฮะ แต่ว่าผมมองไม่เห็นในส่วนของชุดกล้อง 360 องศานะครับ คาดว่าอาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่าที่กระจกมองข้างก็ไม่มีกล้อง 360 ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่ของเขานะครับ ซึ่งรองรับการชาร์จ AC ถึง 11 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ส่วน DC ผมยังไม่เห็นสเปคนะตอนนี้นะครับทีนี้มาดูตัวรถคร่าวๆกันก่อนนะครับ นี่มาดูด้านข้างกันนิดนึง เดี๋ยวผมจะเปิดช่องชาร์จแบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะครับ นี่กดตรงนี้ช่องชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเปิดแล้วนะครับ นี่ช่องชาร์จแบตเตอรี่ของเขานะครับ เห็นได้ว่าช่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ด้านหน้าของตัวรถแบบนี้มีไฟมาให้นะครับ เวลาเปิดก็คือกดตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยช่องชาร์จเป็นช่องชาร์จไฟ AC 3 เฟสนะครับ AC 3 เฟสไม่แน่ใจว่าเป็น 11 กิโลวัตต์หรือ 22 กิโลวัตต์นะครับ แต่ถ้าให้เดานะ ผมเดาว่า 11 กิโลวัตต์นะครับ ส่วน DC อันนี้ไม่ทราบข้อมูลนะฮะปิดไปก่อนครับ ตัวรถยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาโชว์นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถดูคันจริงได้ในงานแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูที่ด้านข้างนิดหนึ่งนะฮะ ด้านข้างของตัวรถโปรไฟล์ด้านข้างของเขามาในรูปแบบของ BSUV อยู่แล้วนะครับ พื้นฐานก็คือ Honda HRV e:HEV นั่นแหละที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่ามีการดัดแปลงให้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับมาดูฟังก์ชันที่เขาให้มานะครับ ล้อเป็นล้ออัลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้ว รัดยางขนาด 225/50 R18 นะครับ ลวดลายล้อเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีดำนะ ไม่มีกล้องมาให้นะครับ แล้วก็หลังคาก็เป็นหลังคาทึบแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีหลังคากระจกนะครับ มือเปิดประตูสามารถปลดล็อกได้2ฝั่งนะครับ นี่สีเป็นสีขาวมุกนะ ตัวนี้สวย ก็งานประกอบก็ตามสไตล์ HRV ทีนี้ชุดแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยติดตั้งอยู่ที่ด้านล่างของตัวรถนะครับนี่ก้มมาปุ๊บคุณจะเห็นทันทีนะครับนี่มันคือ ก้อนดำๆอันนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้นะครับความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 68.8 กิโลวัตต์อาว1ชาร์จเขาเคลมว่าขับได้ 500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ถามว่าแบตเตอรี่แพ็คเขาสูงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมใช้ iPhone 15 Pro นะครับ ลองสอดเข้าไปดูนะครับจะเห็นได้ว่านี่ความสูงเนี่ยอยู่ประมาณ 16 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ ไม่สิประมาณ 15 เซนติเมตรด้วยซ้ำนะครับเพราะนี่ iPhone 15 Pro เนี่ยความสูง 15 เซนสามารถสอดไปได้แบบพอดิบพอดีครับก็เรียกได้ว่าความสูงของตัวรถก็อยู่ตามมาตรฐานทั่วไปของรถ B-SUV นะครับ โอเค ล้อด้านหลัง ใส่ยาง 225/50 R18 นะครับทีนี้มาดูด้านหลังตัวรถนิดหนึ่งนะครับก็คือพื้นฐานเนี่ยก็ยังเป็น Honda HRV อยู่นะครับแต่นี่ตีแบรนด์เป็นรถไฟฟ้าเป็น Honda e:N1 นะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้นะครับมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ แบบนี้นะครับ Honda เข้าใจการใช้งานรถในเมืองไทยอยู่แล้วไฟท้ายเป็น LED ลากยาวแบบนี้นะครับก็โลโก้ Honda เป็นโลโก้แบบนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเปิดท้ายดู ฝาท้ายเป็นอัตโนมือนะครับเปิดมาด้านหลังนี่พื้นที่เก็บสัมภาระ ใหญ่ประมาณนี้นะครับก็คือเหมือน HRV e:HEV เลยนะครับ เปิดมาดูด้านล่างมีที่เก็บของอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นแบบพับเรียบนะตามสไตล์ Honda อยู่แล้วนะอันนี้เดี๋ยวเราเอาลงนิดนึง ชึบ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  ลองปุ๊บลองพับเบาะ นี่แยกพับแบบ 60-40 นะครับนี่แยกพับ 60-40 ครับปิดฝาท้ายก็ปิดมือโอเค โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับเปิดดูฟืบนี่พื้นที่โดยสารด้านหลังนะครับ เอาขึ้นก่อน นี่ด้านหลังของตัวรถเป็นแบบนี้นะครับ เบาะนั่งมีที่พักแขนมาให้ แบบนี้แต่ว่าจะเป็นลักษณะแปะกับเบาะแบบนี้นะครับจะไม่ได้ล็อกนะแปะกับเบาะแบบนี้เลยนะครับมีแอร์มาให้นะครับมีแอร์มาให้นี่มีแอร์มีที่วางแก้วน้ำแล้วก็มีอุโมงค์เพลานิดนึงนะครับนิดเดียวอันนี้ผมลองนั่งให้ดูขาไม่ชันนะตำแหน่งเบาะสำหรับการนั่งขับของผมเนี่ยห่างประมาณ1คืบนะครับถือว่ากำลังดีนะแล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C มาให้อีก2ช่องด้วยกันที่บริเวณด้านล่างนะเห็นไหม นี่ มีให้2ช่องเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวรถเป็นพื้นฐาน Honda HR-V เนี่ยข้างหลังมันก็นั่งสบายอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนี่ ปึ๊บนี่ headroom เหลือประมาณ1กำปั้นกับอีก2นิ้วโดยประมาณนะครับ โอเคนะนี่ข้างในโอเคนะคือมันคือ HRV เนี่ยแหละมันคือ HRV เลยนะครับแต่ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแทนก็มีไฟเก๋งมาให้นะนี่ มีไฟเก๋งมีที่มือโหนมาให้4ตำแหน่งเลยรวมคนขับนะครับมี4ตำแหน่งมาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากตัวของเบาะนั่งนี่เป็นเบาะนั่ง ปรับไฟฟ้าเต็มระบบนะ ของคนขับนี่ปรับไฟฟ้าเต็มระบบนะครับปรับไฟฟ้าหมดนะครับ แล้วก็ดูกันที่ตัวของภายในกันนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าคอนโซลกลางเนี่ยจะเด่นด้วยตัวจอขนาดใหญ่มากๆนะ จอขนาด 15 นิ้วเลยทีเดียวนะ ใหญ่มากๆ แล้วก็มีตัวจอของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเปิดช่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยให้มากดที่ปุ่มบริเวณตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ตึ๊ดแล้วมันจะเปิดออกมาครับ แต่เมื่อกี้เราลองเปิดแล้วเนาะ แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทรถนะอยู่ตรงนี้นะ จะไม่ได้เป็นระบบ ที่เป็น Quick Access นะครับ ที่เปิดปุ๊บรถจะติดเลย อันนี้ไม่เป็นนะครับยังเป็นระบบกดสตาร์ทตามปกติอยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้ามาข้างในกันนิดนึงนะครับ นะนี่เข้ามาข้างในปุ๊บ เห็นไหม นี่แท่นชาร์จ wireless อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์จ่ายไฟสูงสุด 180 วัตต์เลยทีเดียวโหแรงมากนะ ช่องชาร์จแรงมาก แล้วก็จอเนี่ย โคตรใหญ่ <laughs> ดูจอโคตรใหญ่นะ ใหญ่มาก แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนิดนึงนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction นะ โอ้โห เรียกได้ว่าปุ่มยุบยับเลยนะครับ ปุ่มยุบยับเลย แต่ว่าผมว่าดีนะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวก Adaptive Cruise Control นะครับ เพราะตัวนี้มี Pilot Assist เนาะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกความบันเทิงต่างๆนะครับ ก็พวกไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็อยู่ฝั่งขวานะครับ กระจกปัดน้ำฝนฝั่งซ้ายนะฮะ ตามสไตล์ของรถญี่ปุ่นนะครับผม แต่ผมจับงานคร่าวๆนะครับของตัวรถเนี่ยผมว่า งานดีใช้ได้เลยนะ งานดีใช้ได้นะสำหรับเจ้า Honda e:N1 คันนี้ โอเค มาดูที่ตำแหน่งเกียร์กันนิดนึง ตำแหน่งเกียร์จะเป็นเกียร์ปุ่มกดแบบนี้นะครับเนี่ย N D P R นะครับ เกียร์ถอยก็กดลงตรงนี้นะ นี่นะ จุ๊บลองกดเบรกสิ ดูหน้าจอนิดนึง ไม่มีกุญแจนะครับ <laughs> ก็เลยแจ้งเตือนมาเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูcompartment อื่นๆของรถนะครับ เขาบอกว่ามีตัวไฟของ Ambient Light นี่เป็นไฟสีฟ้าเห็นไหมคุณผู้ชมนี่เห็นไหมไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับ ช่องแอร์เป็นแบบปรับ manual แบบนี้ อันนี้ผมว่าดีนะ ผมชอบรถที่ช่องแอร์ปรับ manual แบบนี้ ผมว่า ดีมากเลย แล้วก็ตำแหน่งลมเนี่ยสามารถปรับได้นะว่าจะเอาแบบไหน ถือว่าโอเคนะครับ นี้มาดูที่วางแก้วน้ำกันนิดหนึ่งนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็จะเป็นแบบนี้ ลึกมากเลย ลึกแบบเนี่ยเอามือลงไปถึงข้อมือเลยเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย ดูลึกนะ ลึกมากลึกมากลึกแบบลึกเอาขวดน้ำวางฝึบสบายนะครับ วางขวดน้ำได้เลย แล้วก็ Drive Mode สามารถปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ มีปุ่มเบรกโฮนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มีที่เก็บของตรงกลางแบบนี้ แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้อีก เป็นแบบ soft close นี่เป็นไง คร่าวๆประมาณนี้นะครับดูนี่ข้างบน นี่หนึ่งจุ๊บโอเคฮัลโหลนะฮะ ประมาณนี้นะเปิดไฟดู ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคนะ วัสดุอุปกรณ์ภายในก็ตามมาตรฐานของ Honda HRV นะครับ ถือว่างานประกอบผมว่าพรีเมียมนะพรีเมียมเลยพรีเมียมเลยอันเนี้ยตรงนี้ก็เป็นวัสดุแข็งๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็บุนุ่มพวงมาลัยนุ่มๆนะครับ ก็จอกลางนี้ใหญ่จริงๆนะ 15 นิ้ว ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับผม เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชม เบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังหมดเลยนะ ที่ตัวกระจกมองข้างนี่ฮะมี blind spot มาให้ด้วยอันนี้ ดีครับดีแล้วก็ตัวกระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติเลยครับในส่วนของ Honda e:N1 รถยนต์ไฟฟ้า 100% พื้นฐาน Honda HR-V ที่อยู่ด้านข้างของผมคันนี้เนี่ยณปัจจุบันนี้ทาง Honda ยังไม่ได้มีแผนการจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเขาประกอบรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากในอนาคตมีอัปเดตอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้ทราบอย่างแน่นอนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติญี่ปุ่นคันนี้นะครับว่าเขาจะทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยด้วยราคาจำหน่ายประมาณเท่าไหร่นะครับในส่วนของ sizing ของเจ้า Honda e:N1 คันนี้เนี่ยเขาเป็นไซส์เดียวกับตัวของ BYD Atto 3 นะครับเนี่ยไซส์ใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่ว่าราคาที่เขาจะเปิดออกมาจะเปิดราคาเท่าไหร่อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งส่วนขนาดแบตเตอรี่ต้องยอมรับว่าเขาใส่แบตเตอรี่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะขนาด 68.8 กิโลวัตต์อาวเนี่ยถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่เอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเป็นฝั่งรถจีนเนี่ยอย่างของ BYD Atto 3 เนี่ยตัว Extended Range เนี่ยเขาใส่แบตเตอรี่เนี่ยไซส์อยู่ที่ 60.48 กิโลวัตต์อาวคันนั้นราคาเดิมก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีตัวใหม่อีกที่เป็น Atto 3 ตัว Dynamic เนี่ยแบต 50 กิโลวัตต์อาวเปิดราคามาเล้าอีกนะครับ 8.99 แสนบาทเท่านั้นก็ต้องมารอดูกันนะว่า Honda e:N1 คันนี้จะเปิดราคาประมาณไหนนะครับใส่แบตเตอรี่มาค่อนข้างใหญ่นะผมเชื่อว่าราคาน่าจะไปอยู่แถวๆ 1.2 ล้านนะครับโดยประมาณนะต้องมารอดูกันว่า Honda เนี่ยจะทำราคาอย่างไรครับชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Paknam536 วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ